สวัสดีครับ เจอกับช่อง ซี ที Thailand นะครับ วันนี้ วันนี้ ซี ที Thailand ก็จะมา อัพคอมเมนต์เนาะ น้องกีตาร์รายการดวลเพลงชิงทุนครับ เมื่อคืนครับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะหรือว่า สองพัน สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ก็ แชมป์ สมัยที่ หกสิบห้า สู่ หกสิบหก นะครับ เมื่อคืนก็ร้องเพลงของจิรักหรือจิรอกเป็นเพลงแนวภาษาโคราชเนาะภาษาโคราช นะครับ พอร้องจบปุ๊บเมื่อคืนก็จะมีคอมเมนต์จากพี่พีว่าพี่พีบอกว่า ภาพและเสียงนะครับภาพและเสียง เสียงใสมากนะครับนะครับนะเสียงใสมากคุณภาพเยี่ยมเลยครับ แต่มีคอมเมนต์อยู่สองเพิ่มเติมหรือคอมเมนต์อยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือ อยากให้มีเขาเรียกว่า อ่า การร้องแบบโบราณโบราณรักษาวัฒนธรรมแบบโบราณโบราณหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ เพลงนี้มันเป็นเพลงสำเนียงโคราช แล้วก็ ลูกคอนะครับ อยากจะให้จังหวะ ช้ากว่านี้แบบโยนแบบเนิบๆหน่อยแกบอก เนิบๆหน่อย อันนี้มันเร่งเกินไปนะครับนี่คอมเมนต์จากพี่พีนะครับ อย่างอย่างอื่นคือโอเคหมดเลยครับ ส่วนพี่แอนพี่แอนบอกว่าอ่ะ พี่แอนตั้งแต่เจอกันมาก็วันนี้ก็ กีตาร์ร้องได้ดีมากพี่แอนบอก ถ้าอยากให้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าการเต้นเนาะพี่แอนบอกว่าอยากจะให้ออกลีลามากกว่านี้ อยากจะให้สุดมากกว่านี้นะครับ หรือ คำแนะนำของพี่แอนก็คือว่าไปเรียนการเต้นนะการร้องเราได้แล้ว อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมในการ ในการเต้นนะครับ อันนี้คอมเมนต์จากพี่แอนครับ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปก็เป็น คอมเมนต์ จากเขาเรียกว่า คุณครูสลาเนาะคุณครูสลา คุณครูสลาท่านบอกว่า อ่า กีตาร์ คุณภาพวันนี้ต้องชมกีตาร์ก่อน spirit spirit สูงนะครับ เพราะว่าน้อง น้องที่มาน้องหลิงหลิงเนาะที่มาท้าชิงวันนี้น้องหลิงหลิงเอาเพลงเร็วมากีตาร์ก็เลยเอาเพลงเร็วเป็นสปิริตนะครับจริงๆกีตาร์น้องกีตาร์เนี่ยเก่งเรื่องของเพลงแบบเพลงเศร้าๆรักๆอยู่แล้วนะครับ เก่งเขาเขามีลักษณะเด่นตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็สปิริตสูงเอาเพลงเร็วมาแข่งกับน้องหลิงหลิงนะครับ นะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ดีคุณสละว่าแต่ เมื่อเทียบกับน้องหลิงหลิงผู้ท้าชิงแล้ว น้องหลิงหลิงอ่ะ เวลาร้องเพลงอ่ะ ท่อนจบอ่ะน้อง อ่ะน้องหลิงหลิงจะค่อนข้างที่จะ อ่าทำได้ดีนะครับ แต่น้องกีตาร์เวลา อ่าท่อนแรกหรือหลังโซโล่มาท่อนจบจะมีปัญหานะคือไม่ได้เน้นคำมากนะครับ ไม่ได้โยนจังหวะมากนะครับ ก็อยากให้จะให้โยนจังหวะนะครับ มากกว่านี้ครับ อย่างอื่นก็ ภาพรวมถือว่าดีนะครับครูสลาบอกว่า คอมเมนต์เมื่อเมื่อวันเมื่อคืนนะรายการดนเพลงชิงทุนวันที่ สิบหก นะครับ ทับหกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ถูกคอมเมนต์เมื่อคืนนะครับ อย่างอื่นก็มาครบวันนี้รอดูนะครับแชมป์รายการสมัยที่ หกสิบหก จะผ่านไปสู่สมัยที่ หกสิบเจ็ด หรือไม่นะครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับน้องแอปช่อง ซี ดี Thailand หรือพี่ชาติก็ อีกหนึ่งกำลังใจครับ ที่จะเอา คลิปนะครับมา cover ลงในช่องนะครับ เพื่อแชร์แล้วก็ <coughs> ช่วยกัน ผลักดันให้น้องกีตาร์ไปสู่เป้าหมายหรือสู่ ฝั่งฝันนะครับ เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากให้คุณครูสลา ส่งเข้าบริษัทแกรมมี่โกลด์นั่นแหละครับ ก็คาดว่าแชมป์ หกสิบหก สมัยครับน้องกีตาร์นิภาพรสาวจากสารคามนะ จะสามารถ รักษาแชมป์ไปยาวนานนะครับ หรือ ผู้ท้าชิงท่านใดที่จะมาท้าชิงนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัว มาเยอะๆนะครับ ไม่ใช่แค่เพลงแรกนะครับอ่ะต้องเตรียมตัวมาเยอะๆนะครับ และ คุณต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีเสียงที่โดดเด่นเพราะน้องกีตาร์เขาร้องได้ทุกแนวนะครับ ทุกแนวเลยนะครับ ทุกแนว เพลงช้าเพลงเร็ว เพลงรักอะไรพวกนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง ซี ที Thailand ช่องทาง YouTube กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ซี ที Thailand ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ